ก็ต้องขอสวัสดีนะครับนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคนนะครับ ก็วิชานี้เป็นวิชาประวัติศาสตร์นะครับประวัติศาสตร์ เมื่อ ที่ผ่านมาเราได้เรียนเรื่องนะครับ เวลานะครับการแบ่งการแบ่งเวลานะครับความสำคัญของ ของเวลา นะครับคาบนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรื่อง การแบ่งเวลาทาง ประวัติศาสตร์นะครับทำไม เรา จึงมีการแบ่ง เวลา นะครับทำไมเราจึงมีการแบ่งเวลา ประวัติศาสตร์เนี่ย นะครับการแบ่งเวลาประวัติศาสตร์ของไทยการแบ่งเวลาประวัติศาสตร์สากลนะครับ และก็การแบ่งเวลาตามประวัติศาสตร์คือประวัติศาสตร์ของแต่ละ ของแต่ละประเทศนะครับก็จะเกิดขึ้นไม่พร้อมกันนะครับประวัติศาสตร์ชาติไทย เริ่มนับตั้งแต่เมื่อไหร่ประวัติศาสตร์โลกเริ่มนับตั้งแต่เมื่อไหร่ประวัติศาสตร์ ของแต่ละประเทศเริ่มนับตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ไม่พร้อมกันนะครับไม่พร้อมกัน ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่าง การแบ่งเวลาทางประวัติศาสตร์เนี่ย มันจะมีการแบ่งยุคอยู่นะครับการแบ่งยุคการแบ่งช่วงเวลาก็คืออย่างเช่น เราจะได้ยินคำว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์ กับยุคประวัติศาสตร์อ่าแล้วเขาเอาอะไรมาเป็น มาเป็นเครื่องมือในการแบ่งมาเป็นเกณฑ์ในการแบ่งว่าอันเนี้ยเป็นยุคประวัติศาสตร์ อันเนี้ยเกิดขึ้นในยุคประวัติศาสตร์นะครับเอาอะไรมาแบ่งเดี๋ยวมาดูนะครับมาดูกันว่า นะครับ จะแบ่งกันยังไง อันดับแรกเลยนะครับ จำให้ขึ้นใจง่ายๆยุคประวัติศาสตร์ เริ่มขึ้นนะครับเริ่มขึ้นเมื่อ มีการบันทึก อ่ะจำแค่นี้เลย การแบ่งยุคทางประวัติศาสตร์ เริ่มขึ้นเมื่อการมี จดบันทึก พอเริ่มมีการจดบันทึกแล้ว เป็นยุคประวัติศาสตร์แล้วนะครับมีการจดบันทึกมีการคิดค้น ตัวอักษรนะครับอย่างเช่นประวัติศาสตร์โลกเนี่ย เริ่มมีการจดบันทึก ก็เมื่อที่มีการค้นพบตัวอักษรที่เก่าแก่ที่สุดของโลกก็คือตัวอักษร ลิ่มหรือตัวอักษรคูนิฟอร์มตัวอักษรลิ่มก็คือ การที่เอาดินเหนียวเนี่ย แล้วก็มากดกดกดเป็นลิ่มลิ่มลิ่มกดกดเป็นตัวอักษรนะครับบนแผ่นดินเหนียวนั่นก็คือตัวอักษรที่เก่าแก่ที่สุดนะครับของโลกก็คือตัวอักษรลิ่มหรือตัวอักษรคูนิฟอร์ม ก็เลยเริ่มนับมีการจดบันทึกเริ่มนับเป็นยุคประวัติศาสตร์ของโลก ทีนี้ พอมาในยุคของ ประวัติศาสตร์ของไทยก็เช่นเดียวกันครับ ประเทศไทยเรามีการใช้ตัวอักษรเมื่อไหร่ มีการจด บันทึกเมื่อไหร่อ่าเราจึงนับเป็นยุคประวัติศาสตร์ ก็อย่างเช่นนะครับก็อย่างเช่น ประเทศไทยเนี่ยเราเริ่มนับเมืองหลวงตั้งแต่ สุโขทัย แต่ถามว่าก่อนสุโขทัยเนี่ยมีเมืองไหมมีถามว่าคนไทยอยู่บนดินแดนนี้ก่อนยุคสมัยสุโขทัยไหมอยู่ นะครับแต่ทำไมเราเริ่มนับตั้งแต่สุโขทัย เพราะใครล่ะ ก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับที่ได้ที่ได้มีการ ประดิษฐ์คิดค้นตัวอักษรไทยขึ้นมาใช้เราก็เลยเริ่มนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาว่า เป็นยุคประวัติศาสตร์ของไทย ที่บันทึกลงในหลักศิลาจารึกนะครับการบันทึก นอกจากหลักศิลาจารึกบันทึกลงในกระดูกสัตว์บันทึกลงใน ดินเหนียวนะครับอะไรที่บันทึกลงไปได้เขาจะบันทึกลงไปหมดนะครับเมื่อสมัยก่อน เราก็เลยนะครับยึดหลักนั้นว่า เมืองหลวงของประเทศไทยประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยเริ่มตั้งแต่ยุค สุโขทัยหรือยุคของพ่อขุนรามคำแหงนะครับเป็นต้นมาอันนั้นก็คือเป็นหลักง่ายๆนะครับในการในการเรียนรู้นะครับวิชา ประวัติศาสตร์นะครับและทีนี้การแบ่งยุคการแบ่งช่วงเวลาเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร ก็ความสำคัญก็คือจะได้รู้ว่าเหตุการณ์เนี้ยเวลาเราจะมาเทียบเหตุการณ์นะครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อสมัยใดเกิดขึ้นมานานแล้ว เท่าไรเหตุการณ์ของอีกซีกโลกหนึ่งของอีกประเทศหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อคริสตศักราชที่เท่านี้ แต่ของไทย เกิดขึ้น ตรงกับพศใดหรือคริสตศักราชใดหรือเกิดขึ้นตรงกับ ราชวงศ์ใดกษัตริย์องค์ใดนะครับก็สามารถเทียบกันได้ว่าในขณะที่เหตุการณ์ของประเทศอื่นเนี่ยเกิดเหตุการณ์เนี้ยตอนนั้นประเทศไทยเราเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือมีความเชื่อมโยงหรือได้รับผลกระทบ อย่างไรจากเหตุการณ์นั้นๆนะครับอันนี้ก็คือความสำคัญของ ของการแบ่ง การแบ่งเวลานะครับการแบ่งเวลา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ให้นักเรียนเนี่ย นะครับไปศึกษาเพิ่มเติม นะครับ แล้วก็วิชาประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับการค้นคว้านะครับหาความรู้นะครับหาความเป็นมาหาประวัติความเป็นมานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับคำว่าประวัติศาสตร์เนี่ยนักเรียนหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าประวัติศาสตร์คืออะไร คำว่าประวัติศาสตร์ กับอดีต สองตัวนี้ มันคนละอย่างกันนะครับ ประวัติศาสตร์คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน อดีตอ่านี่ใช่ ประวัติศาสตร์คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในอดีต แต่เรื่องราวในอดีตไม่ใช่ประวัติศาสตร์ทุกเรื่อง งงไหมครับ เอาฟังใหม่ ประวัติศาสตร์หรือประวัติศาสตร์เนี่ย คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน อดีต แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตไม่ใช่ประวัติศาสตร์ทุกเรื่อง ไม่ใช่ทุกเรื่อง มันเป็นแค่ บางเรื่อง อย่างเช่น สงครามเก้าทัพที่ไทยรบกับพม่า บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญของประเทศของพระมหากษัตริย์ เราบอกว่านี่คือเรื่องราวทาง ประวัติศาสตร์ แต่ เมื่อวาน มันถือว่าเป็นอดีตแล้วนะครับเมื่อวานเมื่อวานนักเรียนกินข้าว กับต้มไก่ อันนี้คือเป็นเรื่องราวในอดีต แต่ไม่ได้เป็นประวัติศาสตร์นะครับประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์ ให้นักเรียนดูคลิปแล้วก็ไปทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับสำหรับคาบนี้เดี๋ยวยังไม่สั่งงานก่อนนะครับเดี๋ยวไว้ ไว้คาบต่อไปนะครับค่อยสั่งค่อยสั่งชิ้นงานเพิ่มเติมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ